ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านคะ่ะวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อรู้แล้วจะตกใจทำสิ่งนี้คนกากบาทกลางฝ่ามือจะทำให้เกิดอิทธิฤทธิสมปาถนาเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะถ้าหากพร้อมกันแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เราจะนำเรื่องราวอัศจรรย์ทางจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีอยู่มากนะคะ ในวิชาจากตำราหูราศาสตร์หลายๆเล่มเรื่องของตำราดวงชะตาการพยากรณ์น,นั้นก็ได้อธิบายในแง่มุมต่างๆที่หลากหลายของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้และอีกส่วนหนึ่งเราก็ได้ใช้การพูดคุยกับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สิงได้ข้อสรุปออกมาเป็นข้อมูลเพื่อให้พวกท่านได้รับฟังและได้เรียนรู้พัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันเลยนะคะตามปกติแล้วผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีสมาธิจิตที่ดีการปฏิบัติสมาธิภาวนาสังสมมาหลายภพหลายชาติจะเห็นได้จากเวลาที่ทำกิจการอะไรจะมีความตั้งใจ และมีความเพียรพยายามในการทำกิจกรรมนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงจากนั้นจิตยังมีความเมตตาการุณาสูงมีความเอื้ออารีต่อมนุษย์และสัตว์อันนี้เป็นผลมาจากการสะสมบุญกุศลและก็บารามีมาหลายภพหลายชาติจึงเป็นอุปนิสัยการสั่งสมมาในภพชาติปัจจุบัน หากในชาติภพนี้ได้มีการรักษาศีลเจริญภาวนาบำเพ็ญภาวนาและสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอจะทำให้จิตมีอนุภาพมีพลังสูงขึ้นอย่างมากค่ะสำหรับในวันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของธรรมะที่ทำให้เกิดอิทธิลิ์ภาษาสันสกฤต เรียกว่าอิทธิบาทสีหรือที่เรารู้จักกันว่าอิทธิบาทสีนั่นเองค่ะซึ่งการจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดจําเป็นจะต้องมีธมรรมะทั้งสีนี้จะขาดส่วนใดเลยก็ไม่ได้กล่าวคือฉันทะคือความชอบความพอใจวิริยะคือความเพียรจิตตะคือจิตที่มุ่งมั่น ส่วนวิมังสาคือการคิดวิเคราะห์กับเรื่องของจิตที่มุ่งมั่นหรือจิตตะจะทำให้มีพลังจากจิตใต้สำนึกซึ่งทั้งชันทะวิริยะจิตตะต้องอาศัยสมาธิเป็นตัวช่วยแต่วิมังสาหรือการคิดวิเคราะห์นั้นต้องอาศัยสติเท่านั้นท่านผู้ฟังคะ การทำงานเพียงอย่างเดียวไม่ใช่องค์ประกอบทั้งหมดของการประสบผลสำเร็จมีคนทำงานอย่างหามลุ่งหามค่ามามากมายแต่ชีวิตก็ไม่ได้เจริญก้าวหน้าทั้งนี้แม้จะมีความชอบมีความเพียรอย่างแรงกล้าประกอบกับจิตที่มุ่งมั่นแต่ขาดการวิเคราะห์ขาดการคิดวิเคราะห์ทั้งฉันทะ วิริยะและกิตตะสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเปรียบได้กับนักกีฬาที่มีความชอบกีฬานั้นเพียงพยายามฝึกซ้อมและตั้งจิตอย่างมุ่งมั่นแต่เมื่อลงแข่งจริงไม่ประสบผลสำเร็จเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะขาดวิมังสาหรือการขาดคิดวิเคราะห์นั่นเองค่ะซึ่งในด้านการกีฬาส่วนใหญ่ จะโยกหน้าที่วิมังสาให้แก่โค้ดดังนั้นโค้ดจึงจำเป็นสำหรับความสำเร็จไม่ว่านักกีฬาคนนั้นจะมีพรสวรรค์ขนาดไหนก็ตามถ้าหากขาดโค้ดที่ดีในที่สุดจะพ่ายแพ้ต่อการแข่งขัน,ขนไม่เฉพาะวงกีฬาเท่านั้นนะคะความสำเร็จในทุกสาขาล้วนต้องการฝ่ายวิเคราะห์ในสามโกกเล่าว่า เล่าปีจะไม่มีความสามารถประสบความสำเร็จได้เท่านี้ถ้าขาดโคงเบ้งธุรกิจก็จะไม่สามารถยิ่งใหญ่ได้ถ้าขาดที่ปรึกษาอัญชันฉลาดการวางแผนทางทหารจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าขาดเสนาธิการที่มีประสบการณ์ในการทำงานนั้นการวิจารณ์ก็เป็นการช่วยวิเคราะห์ เพิ่มพลังวิมังสาดังนั้นจึงถือคําวิจารณ์เป็นครูผู้ที่ยอมรับความผิดพลาดของตนเองคือผู้ที่มีพลังแห่งวิมังสาสูงค่ะสามารถมองจุดบุกพร่องอย่างตรงไปตรงมาและพยายามวิเคราะห์และแก้ไขแน่นอนว่าคนอื่นย่อมมีเหตุจุดบุกพร่องได้ชัดกว่าเพราะอยู่ในวงนอก อยู่ที่ว่าเขาจะบอกหรือไม่บอกถ้าบอกแสดงว่าเขาหวังดีจงขอบคุณที่มาช่วยเพิ่มพลังแห่งอิทธิบาทสแม้แต่ตัวเราเองก็จงฝึกที่จะวิเคราะห์ตนเองในแง่มุมต่างๆเพื่อแก้ไขตนเองไปในเส้นทางที่ถูกต้องแก้ไขตนเองในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตาม การติมีสองชนิดคือติเพื่อก่อกับติเพื่อทำลายขอให้ท่านคิดพิจารณาว่าจุดประสงค์คืออะไรถ้าเป็นการติเพื่อทำลายจะมาจากเขาผู้นั้นมองลบคิดลบเข้าทำนองติเหลือทั้งโกนหรือมือไม่ภายเอาเท้าราน้ำอิจฉาลิษยาเรา ดังนั้นอย่าไปใส่ใจเพราะจะกลับกลายเป็นตัวมาสกัดชันทะวิริยะของเราเช่นเดียวกับการชื่นชมถ้าเป็นการชื่นชมจากใจจริงแล้วจะเป็นการเพิ่มชันทะวิริยะแต่ถ้าเป็นการชมแบบไม่จริงใจจะเป็นการทำลายพลังแห่งวิมังสาเพราะเรามองไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเองและ ยิ่งหลงละเลึงไปกับคำชมนอกจากคำติตำหนิวิจารณ์แล้วการให้คำปรึกษาก็คือวิหังสาอย่างหนึ่งผู้ที่มีประสบการณ์จะมองเห็นจุดอ่อนจุดด้อยหรือวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ชัดเจนกว่าดังนั้นการขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์จึงเป็นสิ่งที่ควรทำในสมัยก่อน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระเยาว์มีชันทะมีวิริยะและจิตตะในการที่จะกู้ชาติสูงมากแต่จะขาดคำปรึกษาจากพระราชบิดาพระมหาเทระคันจงสมเด็จพระนพพตั์วัดป่าแก้ไม่ได้ทุกครั้งที่พระองค์จะต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะในการทำสงครามพระองค์จะทรงปรึกษากับที่ปรึกษาก่อนเสมอในสมัยก่อนที่ประเทศฝรั่งเศสพระเจ้าโนโปเรียมหาราชทรงมีที่ปรึกษาที่สำคัญในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในด้านการวางแผนการรบในด้านของภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมการเศรษฐกิจ ก่อนที่พระองค์จะยกทัพไปที่ใดเพื่อทำการสงครามพระองค์ก็จะปรึกษากับที่ปรึกษาเหล่านี้จึงทำให้พระองค์มีการวางแผนที่อย่างรอบคอบและวางผลการปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมแทบจะทุกครั้งซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของระบบเสนาธิการในกองทัพนั่นเองค่ะการทบทวนในใจ ก็เป็นการสร้างพลังแห่งอิทธิบาท4อีกวิธีหนึ่งเพราะขณะที่จินตนาการทบทวนข้อมูลอยู่ในใจนั้นพลังงานแห่งจิตที่มุ่งมั่นหรือจิตตะและการวิเคราะห์หรือวิมังสาจะเกิดขึ้นและจะฝังลึกลงไปกลายเป็นความรู้สึกได้ง่ายกว่าการทบทวนโดยใช้ข้อมูลภายนอกที่ผ่านมา ทางหูเพราะจิตใต้สำนึกชอบภาพในจินตนาการมากกว่ามนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถจินตนาการได้ดังนั้นจิตตะและวิมังสาก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในสัตว์ชนิดอื่นๆเมื่อมีจิตที่มุ่งมั่นความเพียรก็จะสามารถตามมาเนื่องจากวิริยะจิตตะและวิมังสา เป็นกรรมในปัจจุบันส่วนชันทะนั้นเป็นกรรมเก่าอดีตชาติที่สะสมมาสัตว์เดรัจฉานจะมีเพียงชันทะซึ่งก็คือความชอบหรือความพอใจเท่านั้นสัตว์เหล่านี้จึงเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมโดยเฉพาะแตกต่างจากมนุษย์ที่สามารถมีกรรมใหม่ที่ดีๆได้โดยวิริยะจิตตะ และวิมังสาค่ะท่านผู้ฟังคะทั้งหมดนี้ก็เป็นการสร้างความสำเร็จในกิจการต่างๆของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยอาศัยอิทธิบาท4ีก็หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์จากท่านผู้ฟังนะคะและนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตในการทำกิจการต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ท่านผู้ฟังคะพระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาปไม่เชื่อก็เป็นบาปท่านจึงให้เชื่อเกิน50%ขึ้นไปก่อนจากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกันรวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้วที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จหากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภลังไลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเธินสาธุสาธุสาธ,สาธุคลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสารและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและ เป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดีทางช่องเติมบนชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธ,สาธุต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระุนทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท,ท,ท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัย วนะที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ